มากินยาน้ำปาซินซุยนะคะ โชว์ค่ะทุกคน ทานง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ก่อนอาหารนะคะ ดื่มน้ำตามค่ะทุกคน เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ใครที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ ส่วนใครที่เจ็บป่วยนะคะ ก็ต้องจัดขวดใหญ่นะคะ นี่เป็นขวดเล็กค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะ สมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท PR9 นะคะ เพียง 300 บาทเท่านั้นนะคะ คุณสามารถสั่งซื้อสินค้าในราคาสมาชิก แล้วก็มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะแยะมากมายในแต่ละเดือนให้กับสมาชิกด้วยนะคะ และยังพิเศษกว่านั้นอีกก็คือสมาชิกทุกท่านเลยค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ก็คือเป็นเจ้าของสินค้าของบริษัท PR9 เพื่อรับรายได้เพิ่มขึ้นอีก 5 ข้อนะคะ ที่บริษัทจะมอบให้กับผู้ที่ต้องการจะสร้างทีมผู้บริโภค ทีมคนรักสุขภาพนะคะ ด้วยยาสมุนไพร ยาจีนค่ะ เป็นตำนาน 500 ปีของราชวงศ์จีนนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารเสริมอีกด้วยนะคะ ทุกรายการสินค้าทุกชิ้นเลยค่ะ ใน PR9 เป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ อยากเชิญชวนทุกคนเข้ากลุ่มนะคะ มาเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพกันค่ะ แล้วก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ ว่าคุณมีปัญหาสุขภาพอะไร แล้วก็หลังจากได้ใช้สินค้าแล้วนะคะ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าใช้ดีแล้วนะคะ ก็ซื้อซ้ำค่ะ และบอกต่อยังมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก 5 ข้อด้วยนะคะ มาฟังข้อมูลดีๆที่กลุ่มไลน์ค่ะ แอดไลน์กันมาเลยค่ะ ID ไลน์นะคะ nueng3332 ค่ะ 1 ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ